ค่ะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับการกอดให้กำลังใจซึ่งก็เป็นพื้นฐานของความรักนะคะคนเราเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือแค่การกอดบางครั้งก็ดีกว่าคำพูดหมื่นแสนด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย สทตรัง ร่วมสนับสนุนความสามัคคีทุกรูปแบบ
ยศได้รับเงินเดือนครั้งแรกในชีวิตพ่อคิดว่าสงสัยจะเอาเงินไปจัดหนักกับเพื่อนแม่คิดว่า เลี้ยงแฟนแน่ๆน้องคิดว่า ถอยสมาร์ทโฟนชัวร์ แต่ความจริงแล้ว
ผมเอาเงินให้พ่อแม่ แล้วเอาไปคืนกยศครับ รุ่นน้องจะได้เรียนต่อ และมีเงินเดือนเหมือนผม
รับผิดชอบแบบนี้เป็นใครก็ยกย่องคืนเงินกยศที่ธนาคารกรุงไทยและธนาคารอิสลามทุกสาขาก่อน 5 กรกฎาคมนี้
ถ้ามีเวทมนต์ขอพรได้ จะขออะไร
อยากให้ภาคใต้สงบสุข
อยากให้คนไทยเลิกฆ่ากันเองและหันมาสามัคคีกัน
อยากให้ทุกคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราหันมาพัฒนามีความรักสามัคคี เพื่อให้ประเทศชาติของเราเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับ
ประเทศไทยกำลังบาดเจ็บ คนไทยด้วยกันเท่านั้นที่จะรักษาเยียวยาด้วยการมอบความรักสร้างความสามัคคีเพื่อคนไทยด้วยใจสันติ
จังหวัดตรังเมืองแห่งความสุขขอเชิญชมกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 42 และกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 32 รอบคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนภาค 4 พระยารัศดาเกม 3-18 มิถุนายน 2556 ณ สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง ชมและเชียร์นักกีฬาจาก 14 จังหวัดภาคใต้ 37 ชนิดกีฬา อย่าลืม 3-18 มิถุนายน 2556 การแข่งขันกีฬาแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคใต้พระยารัศดาเกมที่จังหวัดตรัง
งานสุดยอดของดีเมืองจันท์มหัศจรรย์ทุเรียนโลก 1-10 มิถุนายนนี้
ค่ะก็อย่าลืมไปกินฟรีเที่ยวฟรีนอนฟรีนะคะกิจกรรมทุเรียนเมือง
ใช่ น่าสนใจนะคะเราถ้าเกิดได้ไปเที่ยวฟรีกินฟรีนอนฟรีบ้างก็ดี
นะคะ เราต้องเชิญมากินสตอฟรีกันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ
ก่อนที่จะไปพบกับทีวีบริการนะคะก็แนะนำค่ะในส่วนของการที่จะเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่
ค่ะ
42 และกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 32 คัดเลือกภาค 4 นะคะซึ่งจังหวัดตรังเป็นเจ้าภาพก็จะมีพิธีเปิดนะคะอีกไม่กี่วันนี้ก็คือวันจันทร์ที่
ค่ะ
3 มิถุนายนนี้นะคะเวลา 15 นาฬิกานะคะที่สนามกีฬาเทศบาลนครตรังทุ่งแจ้งนะคะโรงพละ
ใช่ค่ะ
4,000 ที่นั่งค่ะซึ่งถ้าประชาชนท่านใดนะคะมีความประสงค์จะไปร่วมในพิธีเปิดนะคะก็ไปร่วมกันได้นะคะก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพด้วยเพราะว่าการแข่งขันกีฬาจะมีไปจนถึงวันที่
ค่ะ ค่ะ
18 มิถุนายนนี้นะคะเปิดวันที่
18 มิถุนายน ค่ะ
3 จนถึงวันที่ 18 มิถุนายนนี้นะคะเป็นเจ้าบ้านที่ดีรับรองเชื่อว่าเศรษฐกิจจังหวัดตรังช่วงนั้นคึกคักอย่างแน่นอนค่ะช่วงนี้นะคะไปพบกับบ่าวเอกในทีวีบริการกันค่ะ
ดีขึ้น ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการนะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง11จังหวัดตรังครับ ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝาก มาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆ ข่าวสมัครงานข่าวสมัครเรียน ข่าวงานบวชหรือว่าข่าวงานศพนะครับก็สามารถส่งมาได้ครับตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้ครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ จังหวัดตรังเมืองแห่งความสุขครับขอเชิญเที่ยวงาน ลอยลอยจังหู้สู่ตรัง จัดขึ้นครับระหว่างวันที่1ถึง9มิถุนายน 2556 ณ บริเวณสนามข้างอนุสาวรีย์พญานาสดานุบดิตจังหวัดตรังครับ ก็สามารถไปเที่ยวกันได้นะครับไปร่วมงานกันได้ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง จัดโครงการมหกรรมวิทยาศาสตร์และอาชีพสู่อาเซียนสัญจรจัดขึ้นครับระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 กรกฎาคม 2516 ณ บริเวณโรงเรียนวิเชียรมาตูจังหวัดตรังครับ ผู้สนใจครับก็สามารถไปร่วมงานกันได้ครับ มาต่อกันที่ค่าสอบราคากันบ้างครับ เทศบาลนครตรังครับสอบราคาจ้างซ่อมแซมห้องน้ำห้องส้วม สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง ผู้สนใจครับสามารถติดต่อข้อสู่เอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 17 มิถุนายน 2516 หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่ฝ่ายพัสดุและทรัพย์สินกองคลังเทศบาลนครตรังหมายเลขโทรศัพท์ 075 210 782 ได้ในวันและเวลาราชการครับ อบต.ปากแจมครับ สอบราคาทำถนนซ้ายวงสกุล บ้านน้องห้อยหมู่ที่3ตำบลปากแจมอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังครับ ผู้สนใจครับสามารถติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่5มิถุนายน2516หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่ส่วนการคลังอบต.ปากแจมหมายเลขโทรศัพท์075 574 825ได้ในวันและเวลาราชการครับ แขวงการทางตรังครับประกวดราคาจ้างงานเมาทำการตีเส้นจราจร ด้วยวัสดุเทอร์โมพลาสติก บริเวณทางหลวงหมายเลข C03 ตอนต้นม่วงตรังครับ เปิดซองประกวดราคาครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่18มิถุนายน2516ผู้สนใจครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่งานพัสดุและสัญญา แขวงการทางตรังหมายเลขโทรศัพท์075 581 215ได้ในวันและเวลาราชการครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับช่วงของทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณเบาเอกนะคะ
ค่ะ
ไปติดตามเรื่องของราคาสินค้าเกษตรค่ะ ค่ะราคายางพาราแผ่นดิบนะคะ วันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 83 บาท 78 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 87 บาท 27 สตางค์ค่ะ น้ำยางสดค่ะอยู่ที่กิโลกรัมละ 78 บาทค่ะ ราคาปาล์มน้ำมันนะคะ ผลปาล์มทลายอยู่ที่กิโลกรัมละ 3 บาท 30 สตางค์ค่ะ ผลปาล์มร่วงนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 4 บาท 40 สตางค์ค่ะ
ค่ะช่วงนี้นะคะจังหวัดตรังก็มีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองกระจาย 40% ของพื้นที่ค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่นะคะทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะมากกว่า 2 เมตรในบริเวณฝนฟ้าคะนองและก็ใกล้เคียงค่ะวันนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 34 องศาเซลเซียสนะคะวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24 องศาเซลเซียสวันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:35 น.และวันพรุ่งนี้นะคะดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:03 น.ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหมดเวลาของข่าวตรังยามบ่ายแล้วนะคะเราสองคนพร้อมด้วยทีมข่าวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ